คนได้เลยนะวันนี้ก็มา จะมาแบบจะไปดูบ้างนะว่าใน Free Fire นะครับ แบบ เมื่อเช้าอ่ะน้องแบบ เข้าไปดูแล้วนะครับ แล้วก็รับของเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วจะเข้าไปให้ทุกคนดูกันเลย แล้วเข้า Free Fire แป๊บนึง ตัดเปิดเข้า Free Fire แล้วกัน นี่ก็มาอยู่ในเกมกันที่เรียบร้อยนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ คือกิจกรรมนี้เลยที่เข้ามาเห็นนะครับ นี่กิจกรรมนี้อ่ะกี่เจ็ดวันตรงนี้ ซับเข้าไปเลย อันนี้ยังมาซับเนาะ อย่างเงี้ยครับ อันนี้สมบัติของเขานะครับ ไอ้นี่นี่ผมสุ่มไปเมื่อเช้า สุ่มให้ดูสักหนึ่งครั้งก่อน ซับ นี่นะใครเขาอย่างนี้ ก็แค่นี้นั่นเองนะทุกคน แบบมันคุ้มมากทุกคนแบบแบบก็คือกิจกรรมนี้ไปดู อะไรที่สอง นี่นะไอ้นี่สุ่มไปแล้วกิจกรรม สุ่มไปหมดแล้วโอเค กิจกรรมที่ สองนั่นเองนะ คือกิจกรรมนี่ กิจกรรมมีด ไอ้ที่ อะไรสักอย่างนะอ่านไม่ออก ก็คือคลิปนี้นั่นเอง ก็คือ แบบ เออ จะมีอะไรหลายอย่างนะครับทุกคน อ่านคมดาบดิจิทัล โอเคนะ กิจกรรมนี้ด้วยนะครับอย่าลืมไป ทำกันด้วยทุกคนแบบอันนี้ก็แค่แบบ ไอ้นี่มันเป็นเซตผู้หญิงไงเซตผู้หญิงก็มีนะ เซตผู้หญิงก็แจกนะครับ ถ้าเราสุ่มสองครั้งนะครับนี่คือรางวัลของเขา แหมแต่ละรางวัลก็จะไม่เหมือนกันนะทุกคน ไปนะแล้วก็กิจกรรม แบบ กิจกรรมที่ทุกคน นี่เลยกิจกรรมนี้ก่อนนะ แล้วกิจกรรมที่แบบเขาแจกอะไรนะเออเนี่ย เติมเพชรสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ก็จะได้ท่าเตะบอลนี้มานะทุกคนรู้ไหมอ่านี่ไอ้ท่าท่าท่านี้นะครับ รับรับ ท่านี้นะทุกคน สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะ เป็นไอวอลด้วยนะ มีไอวอลด้วยโอเค แล้วก็กิจกรรมที่ สำหรับสาวฟรีนั่นเอง กิจกรรมบัตรสร้างห้องเล่นให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีแล้วก็ แบบไอ้ที่ไอ้สีทองทองอ่ะแล้วก็ เล่นโหมดอะไรสักอย่างแล้วก็อันนี้ก็เรียกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรากินปืนนะ ถ้าใครต้องการก็เล่นเล่นสีเสียดแล้วเราเล่นสีสีก็ได้เลย เนาะ ตอนนี้ก็ได้ เข้ามาในรหัสนี้แล้วทุกคนแล้วก็แบบ อันนี้คือรหัสนะ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมนี้ก่อนนะอยากได้มาสั่งห้องนั่นเองนะครับ จะไป หาแบบเคนนะครับเพราะว่าเคนเนี้ยเราเข้ามาพื้นเนาะ ก็เลยไม่ได้เล่นเท่าไหร่เนาะกำลังหาเคนด้วยตอนนี้เออ ยังเพิ่งเข้าไม่ได้เนาะ
Let's warm up.
โอเคเราจะไปเล่นกันเลย เล่นสี่ก่อนนะ ไปกันก่อน จะเจอคนเกลียนหรือเปล่า จะตัดไปตอนที่อยู่ในเกมอะไรเด้อ เข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อปืนกันเลย ไอ้อะไรจะสับแล้วทุกคน ไอ้อะไรจะสับนะทุกคนว่ามันมาสับเองนะ เอ้ย โอเคเอ้ย ไม่ใช่เหรอ เออ ช่วยหน่อยเลยช่วยหน่อย
เดี๋ยวครับเพื่อนอร่อย พูดหน่อยดิ โอเคโอเค ตา ก่อน ตาสอง คลิปนี้จะยาวไปหน่อยนะยาวก็จะมี อี พี สองนะทุกคนไม่ อี พี สองแล้วฝากไปกันเลยดีกว่า โอเค ก็จะจบคลิป คือเรื่องคลิปนี้มากทุกคนเออ ไม่ได้เตรียมนะไม่ได้เตรียมนะ ไม่ได้เตรียม อ่า
ชุบหน่อยหน่อย ชุบหน่อยชุบหน่อยลูก
เลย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 อยู่ตรงนี้เพื่อนชุบหน่อย ชุบหน่อยได้ไหมอ่ะ ฟูดอฟูดอ อ่า เอันนี้ก็ได้เหรอชุบหน่อยพอยะ เบอร์สองชุบหน่อยหนู ชุบหน่อยครับ ชุบหน่อยครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะครับตอนนี้เพื่อนเขามาชุบเราเรียบร้อยแล้วปั๊มยาปั๊บเมื่อกี้แบบยืนแล้วตกใจเนาะทุกคน อ่าอันนี้ไม่ผ่านไปแล้วอันนี้กูแอคนานเขาอ้างเฉยๆ โอเคโอเค ให้ผ่อนลงเลย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไม่นะ เอามาช่วยเพื่อนเอาเพื่อน โอเค เอาลงได้ โอ้ย
เอ้าต่างแล้ว
ก็ตอนนี้นะทุกคนก็ตำแจกด้วยนะ ใช่ใช่ใช่
เราจะมาแก้ มาบางปาตีจากอะไร
โอ้ เอ้ย ตกใจว่ะ เฮ้ยตัวแตกดิ
Oke, dengan selai.
อะไรก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้ว หัวแตกดิ ตอนนี้นะคน เราจะเปิดรับลูกศิษย์นะ แบบพลังงานลูกศิษย์ไปด้วยไง ลูกศิษย์ฝึกซ้อม อย่าแต่ว่าอย่าอย่าไปเองคนอื่นนะทุกคน หาลูกศิษย์อยู่นะครับหาลูกศิษย์อยู่นะครับถ้าใครอยากเป็นลูกศิษย์ ก็อย่าลืมมาด้วยนะ ไม่มีผู้ติดตามเลยอย่าท้อแล้วกันนะ ผู้ติดตามก็ไม่มีแบบจะทำยังไงเดี๋ยวก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่นะ แบบเดี๋ยวจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่นั่นเอง แบบเดี๋ยวจะแบบให้คน อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ทุกคนแบบไปโพสต์แบบ ให้ทุกคนแบบเออ ถ่ายรูปภาพมาด้วยอ่าใช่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  แล้วเอามาให้น้องนะแล้วก็เดี๋ยวน้องจะเอาไปเปลี่ยนเลยนะถ้าน้องสนใจนะ น้องเรียกมาเจอไหนน้องจะกดอะไรนะ โอเค ครับ โอเค แป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวจะเตรียมก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อน ดี เอ ฟีเดอร์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวเป็นไม่ได้ เรื่องเรื่องเสียงอะไรนะ ไม่ใช่ของเพื่อน เอาละนะ
Saya lagi.
โอ้ยแต่ไม่ไหวครับทำไม่ไหว ขอเอฟหรือเปล่า เกินไปเกินไป เอาจริงละ
Ini mari kau bawa sudah.
โอ้ไอเฉยเลย
Ngajak, ngajak, ngajak nih kok.
ที่ไหวละไม่ไหว ไม่ไหวเลย โอ้ยอยากรู้สึกได้ไงรู้สึกเลยเก่งอาจารย์ไม่ได้แล้ว อยากเข้าไปซ้อมแล้วทุกคนเราจะไปซ้อม แบบ อยากได้ลูกศิษย์ดีๆนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาซ้อมกับอาจารย์ทุกคนเขาเป็นอะไรนี่ เขาจะเก็บทำเพื่ออะไรอ่ะเขาจะโชว์เก่งเหรอโอเคเหรอเราใครโชว์เก่งแล้วก็ เดี๋ยวเราก่อนเอ้ยเบ็ดเลยยี่สิบสอง แล้วทุกคนใครที่เคยเล่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์เดี๋ยว โอ้ย แบบไอไม่ได้เก่งทุกคน แค่แบบ ร้อน ชอบเลย
Aku berdarah
ไม่ได้สองอย่าง ไม่ใช่เลย เหนื่อยนะทุกคน กระจายเขาจะยังหมดแล้ว ทำไมว่าใจเลยเพื่อน
ไอบานอน อ้าว มองแม่
อยากโชว์ของคนนี้
เอามองแม่
ไปดิ ไปปะ ต่อไปเนี่ยครับก็จะหาโลโก้เพลงมาตอนนี้อะไรนะ ตายเลยอ่ะโอ้คุณเล่นด้วยดีกว่า
เนี่ย
โอเคแล้วค่ะทุกคนโอเคนะ ศูนย์ดาวไปแล้ว
ลีบานอน
แบบทุกคนเรียนนะ ไม่อยากพูดไกล แบบตอนนี้ใจที่ต้องการ แล้วก็แจกหมดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะมาแบบอืม ทำคลิป แบบอะไรนะแกล้งคนเออแกล้งคนไป อันนี้คลิป อันนี้คลิปเฉยๆเนาะอันนี้จะไม่มีคลิปอะไรนะ
Let's warm up.
นี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe น้องด้วยนะครับ ตอนนี้น้องกำลังหา clan อยู่นะถ้ามีถ้าใครน้องเข้า clan ก็ แบบมันอยากเข้า clan พี่แจนเทียมมากเลยเข้า clan พี่เนมอ่ะหา clan พี่เนมให้น้องหน่อยนะ ถ้า ถ้าใครบอกน้อง clan พี่เนมได้นะเดี๋ยวน้องก็จะไปติดตามนะบ๊ายบายปุ๊บ ปั๊บ